Single Dad Next Door ต่อเติมรัก ตอนที่ 1 เที่ยวบินขาเข้า เมื่อคืนกว่าต่อตระกูลจะกลับถึงบ้านก็ล่วงเข้าสู่วันใหม่ กระนั้นคนนอนน้อยก็ยังอุตส่าห์มีวินัย ฝืนตัวเองออกไปวิ่งรับอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าสองรอบหมู่บ้าน ที่จริงเช้าวันเสาร์แบบนี้ เขาควรยกเวทเสียหน่อยทว่าเมื่อดูเวลาแล้ว จึงเปลี่ยนใจขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว ตารางกิจกรรมวันนี้ของเขาอัดแน่นพอสมควร ดังนั้นที่เมื่อคืนบอกเพื่อนไปว่า ต้องรีบกลับเพราะมีธุระแต่เช้าไม่ใช่ข้ออ้าง เริ่มจากเขาต้องไปรับเติมสุข ลูกสาววัย8 ขวบ ซึ่งอพยพไปอยู่บ้านคุณย่าช่วงปิดเทอมกลับมาบ้าน เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเปิดภาคเรียนที่2ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ เกือบ4 สัปดาห์ที่โดนลูกทอดทิ้ง วันนี้ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่โหมดปกติเสียที บ้านของนางดวงตา แม่ต่อตระกูลเป็นบ้านสวนแถบชานเมือง ท่านอาศัยอยู่กับพี่สาวคนรองของเขา ที่ยังครองตัวเป็นโสดในวัย 48 ปี ส่วนคุณปู่ของเติมสุข เสียไปตั้งแต่ชายหนุ่มซึ่งเป็นลูกคนสุดท้อง ยังเป็นนักเรียนมัธยมปลาย ถึงพ่อของต่อตระกูลจะจากไปก่อน แต่ท่านก็ทิ้งมรดกเป็นที่ดินไว้หลายแปลง แม่เขาจึงต้องปักหลักอยู่ที่นี่ เพื่อความสะดวกในการดูแลและเก็บค่าเช่า ต่อตระกูลยังมีพี่สาวคนโตอีกหนึ่งคน พี่สาวคนโตกับคนรองห่างกันเพียง2 ปี แม่ชอบเล่าให้ฟังเสมอว่าหลังจากมีพี่ตาให้หลังแค่ปีเดียวแม่ก็ท้องพี่แต่2 ปีต่อมาแม่ก็ท้องลูกคนที่3แต่ก็แท้งไป จากนั้นแม่ก็ไม่มีวี่แววจะท้องอีกเลย จนพ่อเริ่มถอดใจว่าบ้านนี้คงไม่ได้ชมเชยลูกชายกับใครเขา ปากบอกไม่เป็นไร แต่พ่อก็ไม่ยอมไปทำหมัน ในใจท่านคงคิดว่าอาจจะมีลุ้น และในที่สุดสิ่งที่ลุ้นก็สมหวัง พ่อตั้งชื่อลูกคนสุดท้องที่ผิวขาวจัด ผมดกดำ ปากแดงแจ๋ว่าเด็กชายต่อตระกูล เพราะชื่นใจเหลือเกินที่มีลูกชายมาสืบทอดนามสกุลนารากูลของท่าน ไม่เฉพาะพ่อที่เห่อลูกชายคนสุดท้อง ต้องตาและตวงพร พี่สาวสองคนที่โตกันพอสมควรแล้ว ตอนต่อตระกูลเกิดก็ตื่นเต้นมาก ที่จะได้ช่วยแม่เลี้ยงตุ๊กตามีชีวิต เด็กผู้หญิง10 ขวบกับ8 ขวบ ทึกทักเอาน้องชายเป็นดั่งลูกน้อย ที่พวกเธอต้องคอยดูแล แม่บอกเลี้ยงลูกคนสุดท้องไม่เหนื่อยเลย แม้ตอนนั้นจะอายุเยอะแล้ว เพียงแค่เอ่ยปากว่าจะหยิบจะจับอะไร ก็มีลูกสาวสองคนแย่งกันทำจนแม่แทบจะไม่ต้องขยับตัว ไม่แปลกที่ทุกวันนี้ ในสายตาพี่สาวทั้งสอง ยังคงมองน้องชายคนสุดท้อง ที่อายุ 40 แถมมีลูกแล้วเป็นเด็กอยู่เสมอ ทันทีที่เห็นรถยนต์คันโตของพ่อเลี้ยวเข้ามาในรั้วบ้าน เด็กหญิงผมยาววัย8 ขวบ รูปร่างค่อนไปทางเจ้าเนื้อ ผิวขาวติดพ่อก็รีบไปรายงานคุณย่าและป้าของเธอทันที ต่อตระกูลเปิดประตูลงจากรถด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มือข้างหนึ่งกำลังกดโทรศัพท์มือถือ ขณะที่ขาก้าวยาวๆ เข้ามายังบ้านไม้สองชั้นสีขาว ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เล็กใหญ่นานาชนิด เมื่อปลายสายกดรับ เขาก็ยิงคำถามรัวเร็ว เพื่อสอบถามคนทำงานบ้านวัย 30 ที่ลากลับต่างจังหวัดไปในช่วงที่ลูกสาวเขาปิดเทอม ตกลงมันยังไงนะ ที่เราบอกว่าจะไม่กลับมาแล้วน่ะ คือ หนูจะแต่งงานค่ะคุณต่อ เลยจำเป็นต้องลาออก ต่อตระกูลไม่อยากเชื่อหู คนทำงานบ้านเขาเป็นผู้หญิงก็จริง แต่นิสัยใจคอไม่มีความเป็นกุลสตรีเลยสักนิดท่าทางกระโดกกระเดกจนบางครั้งเขายังเผลอคิดว่ามีคนทำงานบ้านเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่ แม่กับพี่สาวเขานี่แหละที่คอยบอกคอยสอนจนพูดจามีหางเสียงบ้าง เธอไปมีแฟนตั้งแต่ตอนไหนส้มจี๊ด ก็ตอนลากลับบ้านมานี่แหละค่ะคุณต่อ เดี๋ยวส้มจี๊ดเธอลากลับบ้านไปแค่20 กว่าวัน จะมีแฟนจนถึงขั้นแต่งงานกันได้ยังไง แหมคุณต่อ หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี ว่าที่เจ้าสาวตอบมาด้วยน้ำเสียงขวยเขิน เพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่กี่วันทำไมถึงตัดสินใจแต่งกันเร็วนักล่ะ เวลาเจอคนที่ใช่ มันไม่ต้องใช้เวลาดูนะหรอกค่ะคุณต่อ คำอธิบายรวมถึงคำขอโทษมากมาย จากคนรับใช้ซึ่งตอนนี้กลายเป็นอดีตไปแล้ว ไม่ได้เข้ามาในส่วนประสาทของต่อตระกูลอีก เขากดวางสาย พร้อมคำลาสุดท้ายที่บอกอีกฝ่ายไปว่าขอให้โชคดี บาดชิป ต่อตระกูลหลุดคำสบถออกมา ในจังหวะเดียวกับหญิงสูงวัยกับเด็กหญิงหน้ากลมผมยาว เดินมาถึงตัวเขาพอดิบพอดี อะไรกันลูก หน้าตาดูเครียดเชียว มีเรื่องอะไรเหรอพ่อต่อ มีเรื่องนี้หน่อยครับแม่ เมื่อกี้ส้มจี๊ดเพิ่งโทรมาลาออก ใครออกนะต่อ พี่สาวคนรองเดินเข้ามาทันได้ยินน้องชายพูด แต่ฟังไม่ถนัดจึงถามย้ำอีกครั้ง ส้มจี๊ดครับพี่แต่ ตอนผมขับรถอยู่ โทรมาบอกว่าพรุ่งนี้กลับมาทำงานไม่ได้แล้ว พอผมโทรกลับไปอีกที ก็ยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ต้องออก น่ากลัวได้งานใหม่ทางโน้น คนเป็นพี่คาดเดา เพราะรู้ว่าคนทำงานบ้านน้องชาย มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดทางภาคเหนือตอนล่าง คนมาทำงานไกลบ้านยังไงซะ ก็อยากกลับไปอยู่ใกล้ครอบครัว ไม่ใช่หรอกครับ เขาบอกว่าจะแต่งงาน เย่ส้มจีนี่นะจะแต่งงานขโมยอย่างกับผู้ชาย นั่นน่ะสิพี่แต่ ผมยังงงไม่หาย อยู่กันมาตั้งนานไม่เห็นมีวี่แววเลย ทุกคนมองหน้ากันอย่างไม่อยากเชื่อ ส้มจี๊ดทำงานที่บ้านต่อตระกูลมาได้2 ปีแล้ว เป็นทั้งคนทำงานบ้าน และพ่วงตำแหน่งพี่เลี้ยงของเด็กหญิงเติมสุขด้วย การลาออกแบบสายฟ้าแลบทำให้คนเป็นเจ้านายไม่ทันตั้งตัว วันจันทร์น้องผิงก็เปิดเทอมแล้วด้วยสิ อย่างนี้หลังเลิกเรียนจะทำยังไงล่ะลูก มือเหี่ยวย่นของหญิงชราลูบศีรษะหลานสาว กลายเป็นว่าตอนนี้ผู้ใหญ่3 คนมีสีหน้าเต็มไปด้วยความกังวลใจไม่ต่างกัน ที่ผ่านมาต่อตระกูลไปส่งลูกเองตอนเช้า ส่วนตอนเย็นใช้บริการรถโรงเรียน ซึ่งมีส้มจี๊ดคอยรับน้องอยู่ที่บ้าน คนเป็นพ่อใช่จะไม่กังวล ในใจพ่อไม้หนุ่มคิดไป108แต่ในสถานการณ์แบบนี้ เขาจำต้องพูดให้ทุกคนคลายใจ ไม่เป็นไรครับแม่ วันจันทร์ผมจะไปคุยกับคุณครู เทอมนี้อาจจะให้น้องผิงเรียนพิเศษตอนเย็นไปก่อน ผมเลิกงานแล้วค่อยไปรับลูกก็ยังทัน แบบนั้นหลานไม่กลับบ้านค่ำเลยหรือ กว่าเราจะเลิกงานก็5 โมงแล้วนี่ ต่อตระกูลคว้าตัวลูกสาวที่ได้แต่มองผู้ใหญ่คุยกันเข้ามากอดแล้วโยกตัวแกไปมา นอกจากครอบครัวและเพื่อนสนิทที่มีอยู่ไม่กี่คน น้อยคนนักที่จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของผู้ชายเย็นชาหน้าดุคนนี้ ว่ายามที่อยู่กับลูกสาวคนเดียวผู้เป็นแก้วตาดวงใจ ต่อตระกูลจะกลายร่างเป็นคุณพ่อแสนอ่อนโยนละมุนละไมตามใจลูก ชนิดที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนกับตัวตนอีกด้านเวลาอยู่ที่ทำงาน ส่วนใหญ่เด็กๆ ก็เรียนพิเศษกันทั้งนั้นพี่แต่ มีเพื่อนทำการบ้านหลายคน ไม่เป็นไรนะลูกเนอะ ตอนเย็นเราจะได้กลับบ้านพร้อมกันทุกวัน ทีนี้พ่อจะได้ไม่ต้องขับรถคนเดียวแล้ว คนเป็นพ่อก้มลงบอกลูกสาวด้วยรอยยิ้ม คนตัวเล็กพยักหน้าหงึกงัก ยอมรับการเปลี่ยนแปลงแต่โดยดี หลังจากรับประทานอาหารกลางวันที่บ้านแม่ตั้งแต่ยังไม่เที่ยง คุณพ่อลูกหนึ่งก็ไม่มีเวลาโอเอ รีบขนสัมภาระของลูกสาวขึ้นรถ เพราะวันนี้เขามีธุระสำคัญอีกอย่างรออยู่ บรรยากาศในรถของสองพ่อลูกไม่เคยเงียบเหงา ต่อตระกูลชวนลูกคุยไปตลอดทาง เด็กหญิงที่ไม่ได้เจอพ่อมาหลายวัน ก็มีเรื่องเล่าไม่หยุด จนคนเป็นพ่อต้องหาโอกาสแทรก เดี๋ยวเราไปสนามบินกันนะครับลูก
สนามบิน อย่าบอกนะคะ ว่าเรากำลังจะไปเที่ยว หนูจะเปิดเทอมวันจันทร์แล้วนะคะคุณพ่อ
คนตัวเล็กท้วงเสียงหลง เราไม่ได้จะบินไปไหน แต่เรากำลังจะไปรับคนครับ เดี๋ยวลูกต้องช่วยพ่อมองหาคนที่เราจะไปรับด้วยนะ
เราจะไปรับใครเหรอคะ
หลานป้าอินกับลุงป้อมครับ เมื่อได้ยินคุณพ่อพูดชื่อคุณลุงคุณป้าใจดีข้างบ้าน เด็กน้อยก็พยักหน้าเข้าใจทว่าความสงสัยเกิดขึ้นรวดเร็วเสมอสำหรับเด็กวัย8 ขวบอย่างเติมสุข
แล้วพ่อรู้จักหลานของป้าอินลุงป้อมเหรอคะ
เมื่อเห็นพ่อเลิกคิ้วและส่ายหน้าไปมาเร็วๆ เด็กน้อยก็หลุดคำอุทานเสียงดังที่มาพร้อมกับคำถาม
อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าคนไหนเป็นหลานป้าอินกับลุงป้อม
ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง 14:18 นาทีสองพ่อลูกมาหยุดยืนที่บริเวณด้านนอกของช่องทางผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศ เด็กหญิงเขย่ามือผู้เป็นพ่อ ซึ่งกำลังให้ความสนใจจอขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลเที่ยวบิน เพื่อทวงถามในสิ่งที่พ่อบอกว่าจะให้เธอดู
พ่อคะ ไหนขอดูรูปหลานป้าอินหน่อยสิคะ ที่พ่อบอกว่าป้าอินส่งไลน์มาให้น่ะ
ต่อตระกูลเปิดรูปที่เขาบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือให้ลูกสาวดู
โอ้โห น่ารักจัง พ่อดูสิคะ พี่เขาสวยสวย
เติมสุขยื่นโทรศัพท์ให้พ่อดูไกลๆ ชายหนุ่มเพียงปลายตามองแล้วยิ้มมุมปากกับลูกสาว
ที่จริงเราต้องทำป้ายชื่อนะคะ พี่เขาชื่ออะไร พ่อรู้หรือเปล่า
ต่อตระกูลส่ายหน้าและยักไหล่เล็กน้อย สิ้นเสียงประกาศทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ระบุว่าเที่ยวบินที่รออยู่ได้เดินทางมาถึงแล้ว ต่อตระกูลบอกลูกสาวให้เตรียมตัวเล่นเกมแข่งกันหาคน
ใครไปแตะตัวก่อนคนนั้นชนะ โอเคไหมคะ
เด็กน้อยจัดแจงกำหนดกติกา พ่อว่าไม่ดีมั้ง เดี๋ยวเขาตกใจแย่
งั้นใครเห็นก่อนก็ชี้ให้อีกคนดูก็ได้ค่ะ
หลายนาทีผ่านไป ความคึกคักของเด็กหญิงก็หดหายไปทีละนิด เธอก้มลงดูนาฬิกาอีกครั้งแล้วเงยหน้าถาม
พี่เขามาเที่ยวบินนี้แน่เหรอคะพ่อ ทำไมยังไม่ออกมาอีก พ่อฟังผิดหรือเปล่า
เขาคงรอรับกระเป๋าอยู่ ใจเย็นๆนะครับคนเก่ง เติมสุขเริ่มเบื่อกับการรอคอย จึงวิ่งเล่นไปรอบๆ แต่ก็ยังอยู่ในสายตาของผู้เป็นพ่อ เมื่อต้องรอนานเกินไป ความสนใจในการแข่งกันหาคนของเด็กน้อยแทบจะไม่เหลือแล้ว จนกระทั่งได้ยินเสียงพ่อเรียกและกวักมือไหวๆ เด็กหญิงจึงวิ่งกลับมา คนเก่งพร้อมหรือยัง 3 2 1 เริ่มหาได้ สิ้นเสียงพ่อ สายตาคู่จิ๋วเริ่มมองไล่ไปยังผู้คนที่เดินออกมาพร้อมกระเป๋าเดินทางทีละคน หากแต่สายตาของชายหนุ่มผู้เป็นพ่อ เพ่งมองไปยังหญิงสาวคนหนึ่งไม่วางตา ตั้งแต่เริ่มนับถอยหลังแล้ว
พ่อคะ หนูเจอแล้ว พี่คนนั้นไงคะ นั่นไง นั่นไง
เด็กหญิงเขย่าแขนแกร่งของพ่อ และชี้ให้ดูหญิงสาวที่น่าจะใช่คนที่พวกเขารอคอย
หนูชนะ เย้
คนตัวเล็กสรุปผลการแข่งขันเสร็จสรรพก่อนจะขออนุญาตพ่อไปหาพี่สาวคนนั้น เติมสุขวิ่งพุ่งตรงไปยังหญิงสาวหน้าตาโดดเด่น ทะลุผู้คนที่เดินพร้อมกันมากลุ่มใหญ่ แม้แต่งกายในชุดธรรมดา ผมยาวของเธอถูกรวบสูงเป็นหางม้า ส่งให้ใบหน้ารูปไข่ อวดความงามของเจ้าของชัดเจน ร่างสูงยืนอยู่ที่เดิมไม่ได้เดินตามลูกไป อยากทดสอบดูเหมือนกัน ว่าเติมสุขจะสื่อสารกับคนแปลกหน้าสำเร็จหรือไม่ เด็กน้อยเงยหน้าพูดอะไรสองสามประโยคกับหญิงสาวคนนั้น เธอยิ้มให้ลูกเขาเสียกว้าง แล้วทั้งคู่ก็มองตรงมาทางนี้ ช่างบังเอิญที่สองสาวต่างวัยใส่เสื้อยืดสีขาวคู่กับกางเกงยีนสีซีดเหมือนกันราวกับนัด ต่อตระกูลมองมือเล็กๆของลูกสาว ที่จับหลวมๆอยู่ที่มือของหญิงสาวคนนั้นไม่วางตา ไปสนิทกันตั้งแต่ตอนไหน เจอกันได้ไม่กี่นาที เติมสุขพาหญิงสาวมาหยุดยืนตรงหน้าผู้เป็นพ่อ แล้วแนะนำฉะฉาน
พ่อคะ หนูถามชื่อพี่เขาแล้ว พี่เขาชื่อพี่รักค่ะ พี่รักขา นี่พ่อต่อนะคะ พ่อของหนูเอง
หญิงสาวปล่อยมือข้างที่ลากกระเป๋าเดินทางสีชมพูใบใหญ่ แล้วกระพุ่มมือไหว้ เธอก้มศีรษะลงจนปลายจมูกโด่งจดปลายนิ้วมือ แล้วค้างท่าอยู่ครู่หนึ่งกว่าจะเงยหน้าขึ้น กิริยามารยาทดูเรียบร้อยดี แต่ไม่รู้ทำไมต่อตระกูลกลับรู้สึกขัดหูขัดตา ถึงกับว่าย่อ นี่เขาดูแก่ขนาดนั้น แม้จะคันยุบยิบในใจ ทว่าเสียงทุ้มก็เอ่ยขึ้น พี่อินกับพี่ป้อมให้ผมมารับ เราไปกันเลยไหมครับ
ค่ะ
รบกวนด้วยนะคะ หญิงสาวซึ่งใบหน้าแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางบางๆ ผิวละเอียดส่งยิ้มสดใสมาให้ ชายหนุ่มวางสีหน้าขรึม แล้วพยักหน้าเล็กน้อย ก่อนนำทุกคนออกมาด้านนอกเพื่อเดินทางกลับบ้าน